ตัวนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะส่งเข้าไปในไลน์นะครับพี่สั่งปุ๊บผมส่งของผมจะส่งวันต่อวันนะครับที่นี่ ตัวง่ามนะครับเดิมๆแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับพี่นะครับเอ่อตัวง่ามรูดไปรูดมาเนี่ยมันก็จะเบ้ามันจะยังหลวมอยู่นะครับซ้ายขวาขึ้นลงแรงต่างผมโมให้ใหม่หมดนะครับเป็นตัวง่ามตัวนี้นะครับเนี่ยสั่งเข้าไปแล้วมันจะรูดจะเงียบๆหน่อยแล้วก็ไม่คลอนด้วยนะครับไม่ไปเลยพี่นะฮะ ตัวยางผมจะแถมให้เพิ่มเอ่อเป็นหนึ่งชุดนะครับติดกับปืนแล้วก็มีเพิ่มเติมแล้วก็มีลูกกระสุนให้เป็นเก้ามิลหนึ่งร้อยนัดนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องราคาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับประมาณนี้ ตัวนี้มีไม้เอ่อเป็นไม้ตาลนะครับช่วงชักอยู่เจ็ดสิบห้าเซนชุดบนจะเป็นชุดเดียวกันหมดเลยนะครับตัวนี้ราคาไม้ตาลอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเอ่อเป็นไม้ตาลนะครับยาวโดยรวมก็ประมาณเมตรสิบห้าโดยเฉลี่ย มีไม้เอ่อตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กทรงจะออกดำๆหน่อย มีกำคอล่องนิ้วนะครับ น้ำหนักสองกิโลกรัมนะครับ รางก็เป็นรางตัวชุดเดียวกันหมดเป็นรางก็ขอบมันจะมนหน่อยนะพี่มันจะเหยียบมันจะลื่นหน่อยประมาณนี้ง่ามทำ safe นะครับจะทำ safe กันลั่นทุกตัวให้นะฮะตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆเป็นไม้ประดู่นะครับกำคอเรียบๆทรงนี้ครับ มีกำคอเรียบๆราคาโปร หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ มียางให้สองมีลูกกระสุนให้หนึ่งกล่อง ถ้าเกิดจะเอาเลเซอร์เอากล้องก็สั่งเพิ่มเติมมาตัวนี้เป็นตัวไม้ประดู่กำคอล่องนิ้ว นะครับเป็นตัวกำคอล่องนิ้วใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำนะครับเพราะฉะนั้นหน้าตาตัวปืนมันจะเหมือนเหมือนคล้ายๆกันก็อาจจะแตกต่างเรื่องสี ตัวนี้เป็นตัวมือสอดทรง A นะครับ ถ้าชอบตัว A ก็คือทรงนี้มีไม้ประดู่นะครับทรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ช่วงชักเจ็ดสิบห้าเซนยาวโดยรวมก็อยู่ที่เมตรสิบห้านะครับรถยนต์ของเราก็อยู่ที่เมตรสี่สิบอันนี้ทรง B ครับ ทรงมือสอดเหมือนกันแต่มันจะเรียวๆหน่อยนะฮะก็จะเบาหน่อย นะครับ แล้วก็มีตัว อันนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับกำคอเรียบๆไม้มะเกลือเป็นไม้ที่หายากเนื้อค่อนข้างจะละเอียดความแข็งก็สูสีกัน แล้วแต่ชื่นชอบนะครับแพงเรื่องไม้อย่างเดียว ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไกปืนสแตนเลสเกรดดีสุดนะครับอลูมิเนียมไม่ได้ทำแล้วนะฮะตัวนี้ง่ามทำ safe กันลั่นให้หมด มีตัวกำคอล่องนิ้ว อันนี้คือตัวกำคอล่องนิ้วนะครับตัวจับมันจะเป็นร่องๆแบบนี้ฮะมันจะกระชับมือหน่อยนะครับบางคนชอบแบบสบายๆเรียบๆอะไรต่างๆเขาก็เล่นกำคอเรียบๆผมมีทรง A นะครับเป็นไม้มะเกลือตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม้มะเกลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม้ประดู่ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับชุดบนชุดเดียวกัน ตัวนี้มีทรง A นะครับแล้วก็มีทรง B ครับทรง B มันจะจะเรียวๆหน่อยทรง B นะครับทรงนี้ เนี่ยประมาณนี้ทรง B แล้วก็มีขึ้นไปอีกเป็นทรง C นะครับเป็นทรงใหม่ เดี๋ยวทรงนี้ก็ลงตัวดีทำปืนยิงปลาสวยมากทรงนี้นะครับอันนี้เรียกว่ามะเกลือทรง C นะครับ คุณพี่ก็ลองดูว่าชอบตัวไหนนะครับชุดบนนะครับเหมือนกันหมดนะครับยิงอะไรต่างไม่แตกต่างกัน ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็ลองดูเผื่อลูกค้าชอบนะครับก็เบาดีทรงดีนะครับ ไม่มีผลอะไรต่างๆยิงอะไรเหมือนกันนะครับติดกล้องติดเลเซอร์ก็ยิงได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ทรงดีผมมีตัวท็อปสุดก็จะเป็นไม้อันนี้เป็น เอ่อนะครับ มีไม้พยุงแล้วก็มีไม้อันนี้ไม้อะไรผมลืมไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ผมโปรให้อยู่พันเก้านะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีไม้ พยุงนะครับ อันนี้เป็นไม้พยุงครับตัวท็อปเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็โปรพันเก้าพยุงก็จะออกแดงๆหน่อยนะครับประมาณนี้ เนี่ยฮะ ตัวนี้ผมลืมชื่อเดี๋ยวผมพิมพ์บ่อยทีนึงนะครับงงเหมือนกันเสร็จแล้วอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับให้เราดูเรื่องนะครับคุณมิตรจะไปใช้เลเซอร์แสงเขียวนะครับยิงกลางวันแล้วก็ยิงกลางคืนได้ดีนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นพวกงานกระรอกต่างๆยิงได้ดีถ้าเป็นเลเซอร์แสงแดงจะจะเด่นเรื่องกลางคืนนะครับแสงมันจะไม่สะท้อนมากมันจะมองเห็นได้ชัดมากกว่านะครับอย่างเช่นนกหนูต่างๆจะมองได้ดีแต่กลางวันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับถ้าเราใช้กล้อง red dot นะครับยิงกลางวันนะฮะ กลางวันก็จะโดดเด่นหน่อยก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เปิดปิดเปิดตรงนี้นะครับปึ๊บเนี่ยแสงแดงนะครับปรับไปเรื่อยๆแสงก็จะสว่างไปเรื่อยๆนะครับเปิดแล้วก็แสงเขียว ได้หมดเนี่ยเปิดปิดเอาจับเอาตั้งซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ จำไว้อย่างก็คือถ้าเกิดเราจะติดอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับลูกปืนไปทางไหนให้เราตั้งกล้องตั้งเลเซอร์ไปตามให้มันตรงกับตัวลูกปืนนะครับเท่านั้นเองเรื่องการดูแลนะฮะ ใช้น้ำมันนะครับน้ำมันโซนิกน้ำมันจักรแรงต่างนะครับ ถ้าไกปืนมันแข็งก็ก็จับมันอ้านะครับพี่จับมันอ้าแล้วก็ง้างออกแล้วก็ฉีดไปเข้าไปด้านในมัน นะครับแล้วก็ตัวง่ามง่ามที่มันรูดนะครับรูดไปรูดมาก็ฉีดเข้าไปข้างในมันจะจะดีดีเนี่ย ที่สำคัญคือตัวง่ามผมโมให้หมดนะครับมันจะได้ ไม่คลอนไม่มันจะได้แม่นมากขึ้นนะครับนี่อุปกรณ์สั่งปุ๊บแล้วส่งได้เลยนะครับเนี่ยตัวง่ามเนี่ยก็จะต้องถอดมาประมาณนี้นะครับ โอเคขอบพระคุณครับนะครับคลิปนี้เดี๋ยวมันจะส่งเข้าไปในไลน์นะครับ สั่งปุ๊บส่งเลยแล้วผมทำเป็นเจ้าแรกด้วยนะครับในเมืองไทยขอบพระคุณครับ ไปเลยนะเอาทาง ทางตรงนี้ก่อนฮะสีแดงๆนะฮะ นะครับ ไปหนึ่งเป้านะครับ ถ้าลูกปืนมันแม่นจริงๆก็โดยเฉลี่ยมันก็จะยิงถูกนะเพราะเป้าเล็กมากมันก็เหมือนกับระยะที่เราหวังผลหาอยู่หากินเรานั่นแหละนะฮะ นะครับ สองแล้วนะครับ กว่าจะตั้งเป้าได้ <laughs> งอเหมือนกันนะฮะโอเคเอาลูกกันนะครับ สามเป้า ความแม่นนะครับมันขึ้นอยู่ที่เรื่องไกปืนนะครับแล้วก็เรื่องง่ามเรื่องยาง เอ่อเรื่องราง มีเรื่องตัวไหนอีกนะครับ แล้วก็เรื่องเลเซอร์ ก็สำคัญถ้าเลเซอร์มันไม่ดีเนี่ยมันจะก็แก๊กก็แก๊กมันคลอนนะครับอยู่หลายเรื่องมาก แล้วก็ เรื่องขากล้องขาเลเซอร์นะครับจะต้องนิ่งจะต้องแน่นจริง ถ้าเกิดมันติดตั้งไม่แน่นมันคลอนนะครับยิ่งง่ายก็ไม่โดนนะฮะลูกค้าเอามาให้ผมดูที่บ้านนะโอ้ขากล้องมันดิ้นได้พี่ นะฮะ เนี่ยถ้าปืนแม่นนะครับเอ่อในการคันหาอยู่หากินเนี่ยฮะบางทีมันจะไม่เสียเที่ยวนะเวลาเราออกจากบ้านนะยิ่งถูกเนี่ยกำลังใจมันจะมาเองนะพี่นะครับ โอเคน่าจะ ทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบเป้านะครับเป็นเป้าก็คือลูกไข่ไก่นะครับ ลูกไข่ไก่เป็นตัวไข่ไก่ก็เป็น <laughs> เป็นพลาสติกนะครับนะ โอ้ นัดนี้ได้หลายตัวเลยนะครับประมาณนี้ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวไปดูมีโปรแน่ๆนะครับแล้วก็วันนี้คลิปนี้ผมเอาตัวสิ่งดีๆให้เลยนะครับสำหรับค่ายผมเลยล่ะพี่ ตัวนี้ติดกันนะครับ นะฮะ เอาอยากให้สิ่งดีๆแล้วก็ อยากให้คุณพี่เอาไปแล้วก็เอาไปใช้งานได้นะครับแล้วก็ไปหาอยู่หากินเอาไปไล่นะครับพี่มันจะสนุกนะพี่ ยิงถูกแล้วมันก็จะสนุกบางทียิงไปมันน่าเบื่อนะยิงไม่โดนนะฮะ อันนี้ก็น่าจะโดนทุกนัดทำไมโดนทุกนัดรู้ไหมพี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวง่ามให้ชัดกันนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมได้อัปเดตก็คือ ถ้าเป็นเกมเขาเรียกว่าเลเวลนะพี่เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่องความแม่นมากขึ้นไปอีกเออพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ นัดนี้โดนนะแต่ว่าโดนเฉียวนะครับ โดนด้านข้างๆหน่อยนะ งอมแล้วล่ะผมเอง นะครับ แม่นดีแม่นดีพี่ โดยปกติสมัยแตะกอนหรือว่านับตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปนะครับที่ผมเคยยิงปืนหนังสติ๊กเนี่ยมันจะ ปืนที่มันไม่แม่นเลยนะฮะยิงระยะประมาณนี้นะครับมันจะ บางตัวออกเป็นศอกพี่เอ้ย โอ้ เอ่อนัดนี้มือผมนะฮะมือผมกระดกขึ้นนะครับ โทษมือตัวเองแล้วกันรู้เลยว่ายิงออกไปแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ มืองอม <laughs> โอ้ยเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงนะฮะ เพราะว่าทั้งงานเอ่อทำงานทั้งวันด้วยแล้วก็วิ่ง ติดตั้งอุปกรณ์อีกเหนื่อยนะ หมายถึงว่าติดตั้งก่อนที่จะรีวิวเนี่ยดึงปงดึงปืนนะเอามาประกอบ <laughs> งอมหมดแล้วแบตหมดแล้วนะเพราะว่ามันเป็นเวลาถอนของ ช่างล่าแล้วนะครับโอเคเหลือสามเป้านะครับ เอาเป้ากลางนะครับตัวกลาง นะฮะจะได้รู้เลยว่ามันมันเป็นเป้าไหนกันแน่นะครับ เรื่องความแม่นคุณพี่ไม่ต้องไปดูที่อื่นแล้วนะครับเชื่อผมนะครับเพราะว่าผมทำเป็นเจ้าแรกปืนหนังสติ๊กตัวง่ามตัวนี้นะพี่ผมทำเป็นเจ้าแรกนะครับสั่งตั้งแต่ง่ามที่ยัง เออไม่เป็นตัวตัวนี้ไม่เป็นตัวปืนเลยนะฮะแล้วก็สั่งเข้ามานะครับ สั่งเข้ามาแล้วก็เออหาเหล็กหาร้านไปเทียบอะไรต่างๆนะครับเอามาประกอบตั้งแต่ไกปืนอะไรต่างๆนะฮะ ประมาณนี้ถือว่าแม่นมากพี่นะฮะเสร็จแล้วได้ชุดนี้เข้าไปเลยคุณพี่ไม่ต้องนั่งทำเองนะครับ นะครับโอเค ถือว่าถือว่าแม่นมาก